Sakura Miko โดนก๊อป skin ยาน Kirby ไปขายต่อ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ Sakura Miko เล่นเกม Kirby Air Riders ซึ่งเป็นเกมแข่งขับยาน Air Ride ที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ เลยครับ และที่พิเศษคือผู้เล่นสามารถตกแต่งยานได้เองครับ ค่อนข้างอิสระเลย ยกเว้นกุ๊กคาวาซากิใส่ชุดบิกินี่นั่นนะ อันนี้โดน Nintendo เอาออก เพราะ damage ทางสายตามันรุนแรงเกินไป ส่วนมิโกะก็อยากขาย skin ของตัวเองลงตลาดด้วย ดูเหมือนว่าเธอกำลังวาดมัสคอตแฟนคลับมิโกะปีอยู่
完成だら
โอ้โห นี่มันของตกแต่งอย่างชั้นสูง สวยมาก ๆ เลยครับ สงสัย skill จากการสร้างตัวละครใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เป็นสมาชิก Hololive ส่งต่อมาแน่ ๆ เลย แต่ก็ดีใจได้ไม่นานหรอกครับ เพราะว่า
お、偽物がいる。ふざけんなよ、これ。おい、見て、パクられてます。パクられてます、これ。てめえ、ミコちゃんの方が出来がいいんだからね。ねえ、ねえ、偽物めっちゃいる。偽物めっちゃはびこってる。ふざけんじゃねえぞ、ミコちゃんのなんだぞ。
การก๊อปไวเป็นเรื่องของปีศาจส่วนเบ็ดตกปลาเนี่ยดีมากๆ ความทรงจำ shiny คอยคิงลอยมาเลยครับ ถึงอย่างนั้นแม้จะโดนก๊อปแต่ของ original ก็ยังขายดีเทน้ำเทท่าเลยครับ มีคนซื้อถึง สี่ร้อยเก้าสิบหก คน ซึ่งเกมนี้ยิ่งมีคนซื้อเยอะเท่าไหร่ ราคาก็ยิ่งพุ่งสูงขึ้นเท่านั้นครับ จากราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ไมล์พุ่งสูงถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ไมล์ครับ ชั้นสูงจริงด้วย ซึ่งนั่นทำให้ skin ของมิโกะติดยอดนิยมอันดับหนึ่งครับ และดูเหมือนว่าจะพุ่งไปสูงสุดถึง สามแสนหกหมื่น ไมล์เลยทีเดียว ยินดีด้วยนะครับมิโกะ